สวัสดีครับ ผมชื่อคิม ผมเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เลวร้าย และกระทบต่อจิตใจผมมาก เรื่องมีอยู่ว่า ตั้งแต่ผมได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ผมไม่มีความสุขมากนัก เกิดจากการที่เพื่อนในห้องชอบ Bully ผม ต่อว่าล้อเลียนสารพัด ล้อเลียนผมว่าไม่อาบน้ำในตอนเช้า ไม่แปรงฟันบ้าง แต่ความจริงแล้วผมก็อาบน้ำแปรงฟันทุกวันเหมือนคนปกติทั่วไป เขาแค่อยากจะหาเรื่องกลั่นแกล้งให้ผมอับอายคนอื่น ทำให้คนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมห้องไม่กล้าที่จะเข้าหาผม ผมจึงไม่ค่อยมีเพื่อนครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนะครับ คือเรื่องไฝบนหน้าของผม เพื่อนๆชอบล้อว่ามีเม็ดแตงโมติดบ้าง เม็ดงาติดบ้าง กินข้าวเลอะเทอะบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ
เฮ้ยเพื่อนกินข้าวอยู่เหรอวะเฮ้ยคำแค่นี้ไม่พอหรอกตักเพิ่มอีกเพื่อนปากนายมันกว้างกว่านี้นะแล้วนี่สั่งข้าวร้านไหนวะทำไมมันกลิ่นตุตุวะเฮ้ยคุยด้วยอะทำไมไม่คุยด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยเป่าบุญจิ้นปะนี่โอ้ย
เนี่ยยิ้ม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 นั่นฟันหรือเล็บตีนหมาวะไอ้สัส
โถ่เอ้ยไม่สนุกเลยว่ะคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยไปเถอะว่ะ
ครูจะมาสอนถอดสมการหาค่า x นะคะ สมการแรกนะคะ 2x
คุณครูคร
แล้วก็กำลังัสองอะไรคะนนทวัฒน์
บ แอร์ห้องนี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมมันมีกลิ่นตุตุเหม็นๆนะครับ
ทำไมคะ ไม่มีนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะนนทวัฒน์
อ๋อเหรอครับ
มันทำให้ผมรู้สึกแย่ ไม่กล้าที่จะมองหน้าหรือสบตาคนรอบข้างครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผม ผมจึงตัดสินใจไปขอคำปรึกษาจากครู คุณครูสวัสดีครับ
อ้าวว่าไงสุภการมาหาครูมีอะไรหรือเปล่าเชิญนั่งก่อนสิ ไหนมีอะไรเล่าให้ครูฟังซิเผื่อครูจะช่วยเธอแก้ปัญหาได้ไงสุภการ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครับ เพื่อนๆชอบล้อผมครับครู เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณครู
อ๋อครูเข้าใจสุภการแล้วแหละเอาเป็นว่าเธอก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแล้วก็ความจริงแล้วอ่ะเธอไม่ได้เป็นแบบที่เพื่อนพูดใช่ไหม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวครูจะไปคุยกับเพื่อนๆในห้องเพื่อปรับความเข้าใจให้โอเคไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สองเรื่องไฝใช่ไหม ไฝ ทุกคนอ่ะมันมีไฝอยู่ในตัวหมดทุกคนแหละอยู่ที่ว่ามันจะปรากฏส่วนไหนของร่างกายใช่ไหมแต่ของเธออ่ะมันอาจจะปรากฏอยู่บนหน้าให้สุภการคิดซะว่ามันเป็นจุดเด่นของตัวเราเป็นเอกลักษณ์ของตัวเรา แบบให้คนอื่นได้จดจำโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะสู้ๆนะคะตั้งใจเรียนครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ค่ะ
ที่ให้คำปรึกษาผมจะลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ
ค่ะ สู้ๆนะคะ
อ้าวเพิ่งมาเรียนเหรอเพื่อน
ผมทำตามที่ครูแนะนำ
ตื่นสายทันอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยทำไมมาสายจังวะ
ไม่สนใจคำดูถูกเหยียดหยามของเพื่อนๆ ผมคิดว่าไฝที่อยู่บนหน้าของผม
คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยว่ะ
มันคงไม่ใช่จุดด้อยที่จะทำให้ผมก้าวเดินต่อไปไม่ได้
งานวิชานี้ทำยังไงอะ ทำเป็นไหม
นั่นดิวะทำยังไงอ่ะ จะส่งแล้วด้วย
ยากอะทำไม่เป็นอะวิชาเนี้ย อาจารย์สั่งงานก็เยอะเยอะ
จะมีใครช่วยเราได้บ้างวะ พึ่งไม่ได้ว่ะ ทำไงดีวะ
หาข้อมูลก็ไม่ได้
ไหนมีอะไรให้เราช่วยไหม
ทำได้เหรอ
อ๋อ ตรงนี้ไง
ขอบใจมากเลยเพื่อน
ทำไม่ได้แกนี่คงแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเพื่อนกันนะช่วยกัน
เราขอโทษที่ผ่านมา เราไปกินข้าวกันเถอะ
ไปไหม
เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแกเอง
อือ
ใช่แล้วครับ เพื่อนในห้องยอมรับในตัวผม ถึงผมหน้าตาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่จิตใจผมไม่เคยคิดร้ายกับใครแน่นอนครับ